เริ่มต้นร้านลับในซอยลึกกันร้านแรกเลยนะครับผมอยู่ในซอยรัชดา สามสิบหก ครับผมหรือว่าซอยเสือใหญ่นั่นเองถ้าใครรู้จักซอยนี้ดีนะครับซอยนี้เนี่ยสามารถที่จะทะลุทะลวงไปได้หลากหลายที่มากเลยแล้วถ้าใครไม่ชินทางนะครับรับรองว่าหลงแน่นอนครับผมในซอยนี้นะครับมีร้านอยู่ร้านหนึ่งครับตั้งอยู่ในบ้านของตัวเองนะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยสูตรโบราณนะครับขอบอกเลยว่าดังมากๆใครไม่เชี่ยวชาญเนี่ยขับไปขับมาเนี่ยขับผ่านแน่นอนครับผมแต่วันนี้เรารู้แล้วว่าอยู่ที่ไหนเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
มาถึงครัวอรรถรสร้านลับในซอยเสือใหญ่ซอยที่ใครๆต่างก็รู้ว่ามีความซอกแซกวกวนวุ่นวายติดอันดับระแวกนี้ก็ว่าได้ค่ะนั่นก็เพราะว่าเป็นซอยเล็กๆที่ทะลุไปได้อีกหลายเส้นทางนั่นเองแต่หาร้านเจอกันแล้วเนี่ยก็ต้องรีบเข้าไปล้วงความลับความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวที่นี่กันซะหน่อยว่าแล้วก็ตามเฮียน็อตไปเจอกับคุณแม่เจ้าของร้านกันเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่กนิกานะครับผมเจ้าของร้านครัวอรรถรสนะครับในซอยเสือใหญ่แห่งนี้นะครับผมเปิดร้านมากี่ปีแล้วครับ
สวัสดีค่ะ ยี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะ
ยี่สิบกว่าปีแล้วเหรอ
ค่ะ
สมัยก่อนแถวนี้ร้านอาหารเยอะไหมครับ
อ๋อ ไม่ค่อยมีค่ะเพราะอยู่ในซอยลึก
แล้ววุ่นวายวุ่นวายไหมอ่ะ
ไม่ถึงกับขนาดนี้อะค่ะ
อ๋อก็จะเป็นซอยเงียบๆแล้วทำไมเราถึงมาเปิดในที่อย่างนี้ล่ะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะซอยเงียบๆ ก็พอดีท่านจำลองศรีเมืองค่ะ
ครับผม
ท่านก็มาปรับปรุงพัฒนาถนน
ครับผม
เพื่อให้ตรอกซอกซอยเป็นที่ระบายรถ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าครับผม
ก็เริ่มมีถนนเข้ามา เราก็เลยมีความคิดว่า
อ๋อ
เออ บ้านเราอยู่ติดถนน ทำทำอะไรดี
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับผมก็คือตรงนี้เป็นที่ของบ้านเราเลย
ก็เลยคิดขาย ใช่ค่ะของเราเอง
คือเมื่อก่อนยังไม่ใช่ซอยทะลุทะลวงได้แบบนี้ก็จะเงียบๆหน่อย
ใช่ค่ะถนนขรุขระ รถไม่อยากเข้ามาเลย ไม่มีใครอยากเข้ามาค่ะ
อ๋อ
เพราะถ้าเอ่ยว่าซอยเสือใหญ่
ไม่มีใครอยากเข้ามากลัวโดนเสือกัด
ไม่ค่อยมีใครอยากเข้า <chuckles> ใช่ค่ะ
<laughs> เห็นบอกว่าร้านของแม่เนี่ยถ้าเข้ามาแล้วยังไงก็คุ้มเพราะมีอาหารหลากหลายให้ทานเลยใช่ไหม
ค่ะ ก็อยากให้ตรงนี้เป็น one stop service สำหรับคนที่หาอาหารทานนะคะอยากทานก๋วยเตี๋ยวก็มี
อืม ครับผม
อยากมีขนมจีนก็มี
อืม
ประเภทข้าวก็มี ขนมหวาน
อืม
หรือออเดิร์ฟต่าง ๆ แม้แต่เมนูยอดฮิตส้มตำข้าวเหนียวไก่ทอดมีหมดค่ะ
ก็มีหมดเลย คือมาที่นี่รับรองว่าอิ่มท้องกลับไปแน่นอนแต่เล่าเส้นเป็นเรื่องมาทั้งทีต้องมาสืบสาวราวเส้นของเมนูก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับผมที่นี่ก็เรียกว่าเด็ดเรียกว่าดังเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นนางเอกของร้านค่ะ
นี่อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวขอ
นางเอกของร้าน
บุกเข้าไปดูส่วนผสมกันนะแม่ครับ
ได้เลยค่ะ
ไปเลยครับคุณแม่ครับเชิญครับ
ค่ะ
นอกจากจะเป็นร้านลับในซอยลึกแล้วนะคะยังเป็นร้านระดับตำนานอีกด้วยนี่ขนาดเปิดอยู่ในบ้านตัวเองยังมีลูกค้าเยอะแยะขนาดนี้แสดงว่ารสชาติอาหารที่นี่ต้องมีดีไม่ใช่น้อยเดี๋ยวไปฟังเคล็ดลับความอร่อยที่หน้าเตากันดีกว่าค่ะ
เอาละครับมาดูส่วนผสมของก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนะครับก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยมันมีเอกลักษณ์ยังไงครับต้องมีส่วนผสมอะไรบ้างครับคุณแม่ครับ
ค่ะ อ๋อก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนะคะจะเป็นก๋วยเตี๋ยวพื้นบ้าน
อืม
ของจังหวัดภาคเหนือตอนล่างของประเทศไทย
ครับผม
นะคะเราจะพบเห็นได้ที่ในจังหวัดสุโขทัยอุตรดิตถ์พิษณุโลกกำแพงเพชร
อืม ครับผม ครับผม
ถ้ากำแพงเพชรเขาจะเรียกชากลางลาว
อ๋อก๋วยเตี๋ยวชากังลาวอ๋อเหรอครับผม
นะคะ ใช่ค่ะก็อันเนี้ยค่ะ
อืม
ทีนี้ส่วนผสมของมันนะคะมันจะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำบีบมะนาวเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
องค์ประกอบของมันก็จะมีส่วนที่เป็นเกี่ยวกับต้มยำก็คือมีถั่วลิสงมีน้ำปลาน้ำตาลทราย
ครับผม ครับ
แล้วก็พริกป่นนะคะแล้วก็ที่มันแตกต่างจากก๋วยเตี๋ยวอื่นก็จะมีไชโป๊สับ
พริกอ่า ใส่ไชโป๊เข้าไปด้วยนะครับผมอ่า
อ่าหัวไชโป๊สับนะคะ และที่มันแตกต่างจากก๋วยเตี๋ยวอื่นก็คือผักนี้เราจะใส่ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว
หั่นแฉลบบางๆให้มันเข้ากับ
ทำไมต้องหั่นฉลับอ่ะทำไมไม่หั่นตรงๆอ่ะ
เพื่อว่าให้มันมีความบางแล้วก็มันกลมกลืนกับเส้นความนุ่มของเส้นเวลากินแล้วมันจะละมุนไปด้วยกันนะคะ
อ๋อ คือมันจะไม่แข็งจนเกินไปมันจะมีความนุ่มผสมผสานอยู่ด้วยนะครับผมอ่า
ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วก็สูตรของเรานะคะจะใส่หมูแดงกับหมูบดนะคะแล้วก็จะมีเคียงด้วยแคบหมูเพื่อสร้างความแตกต่างจากร้านอื่น
ใช่ไหม อืม ครับผม ครับผม อ่า
หรือร้านอื่นเขาอาจจะใช้กากหมูแต่เราก็ทำให้มันดูโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของร้านนะคะ
ครับ ครับ อ่า
ส่วนผักผักที่ใช้นอกจากถั่วฝักยาวหั่นแฉลบแล้วมันก็จะต้องโรยด้วยผักชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่ง
ตัวนี้ผักชีฝรั่งเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้กลิ่นไอของความเป็นสุโขทัยมากขึ้นค่ะ
อ่าเราพูดถึงหมูกันสักหน่อยนะครับคุณแม่ครับหมูแดงนี่ใช้หมูส่วนไหนครับ
มันจะแตก ค่ะ หมูส่วนที่เป็นสะโพกค่ะ
สะโพกนะเราเอาไปหมักเอาไปทำอะไรยังไงครับ
ค่ะ เอ่อก็จะไปต้ม
ครับ
กับเคี่ยวเคี่ยวกับซอส
ซอสปรุงรสต่างๆนะตัวนี้หมูแดงแล้วนี่ไอหมูตัวนี้ใช้หมูส่วนไหน
ซอสปรุงรสต่างๆค่ะ อันนี้หมูก็เป็นหมูสับ
หมูสับ
ธรรมดานะคะก็จะปรุงรสตามสไตล์สูตรของเราอะค่ะ
หมูสับปกติเลยอืม ครับผม
มันก็จะมีรสชาติ
เออ
ทั้งอันนี้ก็หวานหวานนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเห็นน้ำตาลเรามีสองอันเลยทำไมต้องใช้น้ำตาลอย่างนี้ด้วยครับ
อ๋อค่ะ เออก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนะคะจะแตกต่างจากก๋วยเตี๋ยวอื่นๆก็คืออย่างก๋วยเตี๋ยวน้ำเราจะปรุงด้วยน้ำตาลทราย
ครับ อืม
ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งเราก็จะปรุงด้วยน้ำตาลมะพร้าว
อ๋อเหรอจะใช้น้ำตาลแตกต่างกันเลยใช่ไหมครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะก็มันจะให้รสชาติที่อร่อยแตกต่างกันก็จะดู
มาดูน้ำซุปบ้างคุณแม่มานี่มานี่มานี่มามาด้วยกันมาไหนไหนไหนน้ำซุปน้ำซุปเราใส่อะไรบ้างจ๊ะ
ค่ะค่ะ เราก็จะใช้กระกระดูกส่วนนี้เราจะใช้คาตังนะคะส่วนที่เป็นคาตัง
คาตังนะครับ อืม
ของหมู
ครับ
เอ่อส่วนเครื่องปรุงก็จะมีกระเทียมพริกไทยรากผักชีแต่เราก็จะใช้หัวไชเท้าเป็นตัวที่ทำให้น้ำซุปมันมีความหวานแล้วก็หอมค่ะ
อืมอืม ครับ หัวไชเท้าด้วย อ๋อเห็นใส่กระเทียมนี่ใส่เป็นอย่างนี้เลยเนอะ
อ๋อค่ะก็ใส่ปรุงรสไปเสริมรสให้มันกลมกล่อมขึ้นค่ะ
ใหญ่ๆอย่างนี้เลยเนอะ เออ ครับต้มนานไหมครับคุณแม่กว่าจะใช้ได้น้ำซุปเนี่ย
อ๋อก็สองสามชั่วโมงกว่าจะเริ่มขายได้ค่ะ
สองสามชั่วโมง ก็ใช้ได้นะแล้วเส้นที่กินกับก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยต้องเป็นเส้นอะไรครับแม่ครับ
สไตล์เราจะมีเส้นเล็กเส้นเดียวนะคะแต่ว่า
อ่า
เอ่อ ที่เราพบเห็นที่ขายทั่วไปก็จะมีหลายเส้นเหมือนก๋วยเตี๋ยวทั่วไปอะ มีเส้นใหญ่เส้นเล็กเส้นบะหมี่แล้วแต่
อ๋อ แต่คุณแม่เลือกเส้นเล็ก
แต่ที่ร้านเราเลือกเส้นเล็กเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเป็นเส้นที่อร่อยลงตัวกับ
เพราะอะไร ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยมากที่สุด ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยร้านเรานะคะ จะมีสามหน้าตานะคะ
อืม
มีก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยเตี๋ยวแห้งแล้วก็ลงกระทะผัด
อืม อืม อ๋อมีสามแบบน้ำแห้งแล้วก็ผัดด้วยเนอะเดี๋ยวนี้ลองชิมเลยดีกว่านะครับผมถ้างั้นเดี๋ยวผมไปรอที่โต๊ะนะแม่นะ
เรามีสามหน้าตา ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาครับ
แหมเรียกว่าเผยเคล็ดลับความอร่อยแบบ non-stop กันเลยทีเดียว และดูท่าแล้วจะไม่จบแค่เมนูเดียวซะด้วยนะคะ ว่าแล้วก็ไปเตรียมอาวุธให้พร้อมสำหรับทานก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยอร่อยๆกันดีกว่าจ้า
เอาละครับพร้อมชิมนะครับก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยแบบสามแบบด้วยกัน
ค่ะ
มีแบบน้ำแบบแห้งแล้วก็แบบผัดนะครับผมแต่ทานก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยให้อร่อยเนี่ยก็ต้องบีบมะนาวด้วยใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
แล้วหน้ามะนาวแพงทำไงเนี่ย
ก็มะนาวเหมือนเดิมค่ะ
ก็ต้องมะนาวนะไม่งั้นมันไม่อร่อยเนอะ
ใช่ค่ะเดี๋ยว รใช่ค่ะ เดี๋ยวรสชาติมันเปลี่ยนไป
อืม อันนี้แบบน้ำกับแบบแห้งอย่างที่แม่บอกว่าใช้น้ำตาลที่แตกต่างกันถูกไหมฮะ
ค่ะ ก็ก๋วยเตี๋ยวน้ำจะปรุงด้วยน้ำตาลทราย
อือหือก๋วยเตี๋ยวแห้งปรุงด้วย
ก๋วยเตี๋ยวแห้งจะปรุงด้วยน้ำตาลมะพร้าว
น้ำตาลมะพร้าวนะอ่าเดี๋ยวลองชิมแบบน้ำก่อนแล้วกันเนาะอันนี้คือปรุงรสมาให้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ เรียบร้อยพร้อมทานค่ะ
นะครับผม พร้อมรับประทานโอ้โหพอคนไปคนมานี่ต้องบอกเลยว่ากลิ่นหอมของมะนาวมันขึ้นมาเลยเนาะ
ใช่
เออหอมจริงๆใช่ครับผมอันนี้เราต้องใส่ตัวถั่วฝักยาวด้วย
กลิ่นไอของก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย ใช่ค่ะ
ครบรสจริงๆมีครบทุกรสเลยทั้งหวานทั้งเค็มแล้วก็เปรี้ยว
ค่ะ ค่ะรสต้มยำใช่ค่ะ
แล้วก็เผ็ดเบาๆด้วยเป็นต้มยำเบาๆของสุโขทัยจริงๆนะครับผมเส้นก็เหนียวนุ่มกำลังดีผมบอกว่ากินกับเส้นเล็กอร่อยที่สุดจริงๆนะเดี๋ยวลองดูซิว่าน้ำตาลที่แตกต่างกันจะให้รสชาติที่ต่างกันหรือเปล่านะครับผมอันนี้ก็คือเราก็ต้องบีบมะนาวอีกเออลืมได้ยังไงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ บีบมะนาวเหมือนกัน <chuckles>
แหม เราคลุกเคล้าให้เข้ากันทั้งหมดนะครับเป็นแบบต้มยำแห้ง
อร่อยคนละแบบ
คนละแบบจริงๆอร่อยคนละแบบจริงๆมันจะมีความ
ค่ะ อร่อยคนละแบบ ค่ะ
หอมหวานของน้ำตาลที่แตกต่างไปนิดนึงแต่รสชาติโดยรวมทั้งหมดเนี่ยก็กลมกล่อมแต่รู้สึกว่าแบบแห้งรสชาติจะจัดกว่าเนอะ
ค่ะแล้วก็ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเป็นอะไรที่ปรุงง่ายกว่า
ใช่ไหมจะ เออมันจะรสชาติจัดเลยล่ะดีเลย
ค่ะรสจะเข้มข้น
อ้าวแล้วอย่างนี้จริงๆแล้วเขามีตั้งแต่ดั้งเดิมไหมสำหรับสุโขทัยผัด
ดั้งเดิมค่ะอันนี้ก็ค่ะ
อ๋อมีอยู่แล้วเหรอฮะ แล้วมันแตกต่างกับการทำก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยเตี๋ยวแห้งไหม
เอ่อ เครื่องปรุงเหมือนกันหมดค่ะแต่ว่าหน้าตารสชาติเราจะเห็นว่ามันคล้ายผัดไทยมากเลย
ครับผม อืมคล้ายผัดไทยเลย
ใช่ค่ะ เราก็ทำให้มัน หน้าตาเหมือนผัดไทยอะค่ะ
ทำคล้ายๆผัดไทยแต่เครื่องปรุงส่วนผสมและเครื่องเคียงต่างๆเนี่ยก็คือก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนี่แหละเอ๊ะจริงๆคุณแม่เป็นคนที่ไหนเนี่ย
ใช่ ค่ะ ค่ะ ถั่วลิสง
โดยกำเนิด
เราสุโขทัยค่ะ คุณพ่อเป็นคนสุโขทัย
นี่ไงเป็นคนสุโขทัยโดยกำเนิดเลยเอาอาหารจากบ้านเกิดมาแนะนำอืม
ใช่เพราะฉะนั้น ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นมาที่นี่นะคะ ก็จะได้ทานก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยต้นตำรับเลย
อืมอย่างนี้สูตรก็เป็นส่งมาจากรุ่นสู่รุ่นเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ คุณแม่ทำให้ทานตั้งแต่เด็ก ๆ เป็นอะไรที่เราชื่นชอบ
อืม
แล้วเราก็คิดว่า เออ เมื่อเราวันหนึ่งเราได้มาขายก๋วยเตี๋ยว เราก็คิดถึงก๋วยเตี๋ยวเนี้ย เราประทับใจอะค่ะแล้วเราก็รู้จักมันดีที่สุดแล้ว
อืม ครับ
ตั้งแต่เด็กจนโต เพราะฉะนั้นสิ่ง
อืม
คิดว่าถ้าเราทำขาย เราคิดว่าเราน่าจะ
ทำได้ดี
ประสบความสำเร็จใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็ประสบความสำเร็จจริงๆด้วยนะครับผมนอกจากเมนูก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยแล้วมีเมนูอะไรอีกที่ร้าน
เออค่ะค่ะ เราก็จะมีมุมขนมจีน สี่ ภาคนะคะ
อ๋อมีขนมจีนอะไรบ้างจ๊ะ
ค่ะ ก็มีภาคเหนือก็จะเป็นน้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยว
ภาคใต้ก็จะเป็นไตปลา
ไตปลา
ภาคกลางก็น้ำยา น้ำพริก
น้ำยาน้ำพริกอ่า
ค่ะ ทางอีสานก็จะเป็นน้ำยาป่าค่ะ
โอ้ครบเลย
ใช่ค่ะมีครบ
อ่ามีขนมจีนมีส้มตำด้วย
ค่ะขนมจีน
มีอาหารหลากหลายให้เลือกเลยนะครับผม
ค่ะแล้วก็มีขนมหวานไทย ๆ นะคะ
อ่า
ลอดช่องไทยน้ำกะทิของเราก็มีชื่อเสียงค่ะ
อืม ครับผม
แล้วก็บัวลอยสามสี
อ่าพูดถึงราคากันมางดีกว่าเริ่มต้นสำหรับก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเริ่มต้นชามเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวติดแอร์นะคะราคา
ครับ
สี่สิบห้า บาทค่ะ
โอ้ถูกมากอืม
ค่ะแล้วก็ผัดไทยนี้จานนี้ก็ ห้าสิบ บาทค่ะ
ห้าสิบบาทแพงสุดนะเท่าไหร่เนี่ย
ก็ ห้าสิบ บาทค่ะ
แพงสุดนะห้าสิบบาทเท่านั้นเองโอ้สามารถเลือกทานได้หลากหลายจริงๆนะครับจะเดินทางมาร้านคุณแม่เดินทางมายังไงครับ
ใช่ค่ะ ร้านเราอยู่ในซอยรัชดาภิเษก สามสิบหก นะคะ
ครับผม
จากปากซอยเข้ามาก็ประมาณ เจ็ดร้อย เมตรนะคะวิ่งตรงอย่างเดียวเลยค่ะ
อืม อ๋อถ้าเข้ารัชดาสามสิบหกนี่ตรงอย่างเดียวเลย
ค่ะ ตรงอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวจะเจอร้านคุณแม่อยู่ด้านซ้ายมือหัวมุมพอดีเป๊ะเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เปิดปิดกี่โมงครับ
เปิด แปดโมงเช้าค่ะแล้วก็ปิด
อืม
สี่โมงเย็นค่ะ
ครับผม
ลูกค้าหลักของเราก็จะเป็นลูกค้าอาหารกลางวันนะคะ
ครับผมอ่ามีวันหยุดไหม
ค่ะ ก็ไม่มีค่ะ ขายทุกวัน นอกจากเทศกาลวันหยุดยาว
เปิดทุกวัน
ๆ ช่วงปีใหม่สงกรานต์ค่ะ
อันนี้จะหยุด
ค่ะ
แต่ถ้าวันปกติก็เปิดทุกวันนะครับผมใครอยากจะมาลองชิมก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยแบบแท้ๆนะครับก็เชิญได้ที่ครัวอรรถรสนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากเลยครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ